สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำน้ำพริกกากหมู เมนูที่หลายๆคนชื่นชอบ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมของน้ำพริกกากหมูมีไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือมันหมูแข็งแบบไม่ติดหนังนะคะ ซื้อมาจากตลาดก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ ขนาดประมาณนี้นะคะ เมื่อเทียบกับฝ่ามือ คือไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ถ้าเล็กมากเกินไปนะคะ เวลานำไปเจียวเนี่ยเขาจะหดลงไปอีกเท่าตัวเลยค่ะ จะทำให้เหลือชิ้นเล็กๆไม่น่าทานนะคะ ตามมาด้วยหอมแดงซอยบางๆนะคะ กระเทียมไทย จริงๆแล้วกระเทียมไทยนะคะ จะต้องนำไปตำหรือว่าบดหยาบๆค่ะ แต่ทีนี้แม่ซีอยากให้เห็นนะคะ ว่าเรามีการปอกเปลือกยังไง ก็คือจะต้องปอกเปลือกออกไปบ้างเล็กน้อย ไม่ถึงกับขนาดเกลี้ยงนะคะ ปอกให้ได้แบบนี้เลยค่ะ เวลาเจียวนะคะ แล้วก็นำไปทำน้ำพริกเนี่ย จะได้รสสัมผัสถึงเนื้อกระเทียมมากกว่าเปลือกกระเทียมนั่นเองค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงเราจะมีแค่4ตัวเท่านั้นนะคะ ก็คือพริกป่นค่ะ ถ้าได้คั่วพริกเองตำเองก็จะยิ่งหอมอร่อยนะคะ ตามมาด้วยน้ำตาลทรายขาว ผงปรุงรสหมู แล้วก็สุดท้ายคือเกลือป่นค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำเกลือป่นลงไปคลุกเคล้ากับมันหมูนะคะ ปริมาณที่ใส่ก็เนี่ยค่ะ ไม่ต้องเต็มช้อนโต๊ะนะคะ สักประมาณเศษ3/4ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้คือแม่ซีใส่ลงไปแล้วนะคะ เกลือป่นจะช่วยเพิ่มรสชาติให้กับมันหมูค่ะ แล้วก็ดูดความชื้นจากมันหมู เวลาเคี่ยวจะช่วยรีดน้ำมันออกมาจากหมูได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่น้ำส้มสายชูไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตัวน้ำส้มสายชูนะคะ จะไปทำปฏิกิริยากับน้ำมันค่ะ จะทำให้ผิวของมันหมูเนี่ยแห้งกรอบ แล้วก็ทำให้เก็บได้นานขึ้นนั่นเองนะคะ ตั้งกระทะจากนั้นก็ใส่น้ำลงไปประมาณ1ถ้วยตวงค่ะ น้ำจะช่วยทำให้มันหมูเนี่ยไม่ติดกระทะนะคะ ใส่มันหมูลงไปเลยค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟแรงในช่วงแรกได้เลยค่ะ แล้วก็คอยคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอผัดไปได้สักระยะนะคะ น้ำที่ใส่ไปเนี่ยจะแห้งค่ะ แต่น้ำมันจะออกมาแทนที่นะคะ ถ้าได้แบบนี้ปุ๊บ ให้เพื่อนๆปรับไฟลงเลยนะคะ จากไฟแรงให้ปรับเป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำมันก็ออกมาเยอะแล้วค่ะ ตัวมันหมูก็มีขนาดเล็กลงนะคะ ถ้าถึงขั้นตอนนี้แล้วให้เพื่อนๆปรับไฟลดลงค่ะ จากไฟกลางค่อนอ่อนเป็นไฟอ่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เจียวไปจนกระทั่งหมูเนี่ยเหลืองกรอบดีเลยค่ะ ตอนนี้กากหมูของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ วิธีการสังเกตก็คือให้ดูน้ำมันค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันนิ่งสนิทเนื่องจากว่าไขมันในมันหมูเนี่ยออกมาจนหมดแล้ว นั่นคือได้ที่นะคะ แล้วก็ดูสีด้วยค่ะ ถ้าเกิดเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าใช้ได้เลยค่ะ ตักขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ น้ำมันหมูที่เจียวได้นะคะ ครึ่งหนึ่งเก็บไว้ทำกับข้าวค่ะ ส่วนที่เหลือเราจะนำมาเจียวหอมแดงกับกระเทียมค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ จากนั้นก็ให้ทยอยใส่หอมแดงลงไปทีละนิด อย่าใส่ทีละเยอะๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยน้ำมันจะฟูล้นกระทะค่ะ แล้วก็เจียวไปเรื่อยๆจนกระทั่งหอมแดงเนี่ยเหลืองทองดีค่ะ พอเหลืองประมาณนี้ก็ได้ที่เลยนะคะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ ต่อไปก็กระเทียมค่ะ ทยอยใส่เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมส่วนผสมทุกอย่างครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราไปผัดน้ำพริกกันเลยค่ะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันหมูประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คั่วจนพริกหอมดีค่ะ พอพริกเราเริ่มหอมดีนะคะ ก็ใส่กากหมูลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็หอมแดงเจียวนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เติมเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เกลือป่นค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่ามันหมูของเราเนี่ยมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทราย จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนค่ะ จนกระทั่งเนี่ยน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ โอเคค่ะ แม่ซีก็ผัดน้ำพริกด้วยไฟอ่อนมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ น้ำตาลทรายก็ละลายดีแล้ว เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ลองชิมรสชาตินะคะ อร่อยแซ่บมากๆนะคะ จะมีทั้งรสชาติเค็มนิดๆ หวานหน่อยๆ นัว แล้วก็เผ็ดนะคะ ถ้าใครทานเผ็ดได้น้อย แม่ซีแนะนำว่าให้ลดพริกจากสูตรลงไปอีกนะคะ แม่ซีจะใส่อัตราส่วนทั้งหมดไว้ให้ใต้คลิป เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำพริกนะคะ ไปผึ่งลมให้เย็นค่ะ จากนั้นก็แพ็คใส่กล่องได้เลย น่าทานมากๆเลยนะคะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ช่วงกักตุนอาหารนี้นะคะ เพื่อนๆก็ทำน้ำพริกกากหมูติดบ้านไว้เลยค่ะ เก็บใส่กล่องนะคะ ปิดฝาให้มิดชิด เก็บไว้ได้นานทานได้หลายมื้อ ประหยัดสุดๆค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ